พี่อ้อมค่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้คือเป็นพิธีกรแล้วเป็นศิลปินด้วย
อ่าได้ค่ะ เป็นทุกอย่างเลยค่ะ เอาอีกแล้วไอ้นี่ตัวไม่รู้เรื่องเลยค่ะนะคะก็ Cassette Festival สอง นะคะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ สองพันสอง ราตรีนะคะนาตาลีอยู่ตรงนู้นนะคะ น้องไอซ์นะคะ แล้วก็น้องแอน น้องพันธ์พี่นัทพี่มอสลานานะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับที่เราจะเจอกันวันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ
พารากอนฮอลล์ค่ะ
เห็นบอกว่าเคยมีคนขึ้นแล้ว ใครขึ้นบ้างนะคะ
นี่เราเป็นศิษย์เก่า
เป็นการกลับมาอีกครั้งรู้สึกยังไงบ้างคะพี่ค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะสองพันสอง
คาสเซ็ตหนึ่งหญิงไม่ได้มา
หญิงไม่ได้มา
อ่าเพราะฉะนั้นอ่ะคนที่มาวันนี้ได้มาอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจมาก
ดีใจ อยากขึ้นเวทีอย่างนี้ไม่
หลังจากหลังจากเขาล็อกคิวแล้วเขาก็ล็อกดาวน์แล้วเขาก็ล็อกคิวแล้วก็ล็อกดาวน์แล้วก็งงไปหมดว่าตกลงจะได้เล่นหรือยังอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจได้เล่นสักทีนะ
อืมนะคะ น้องแอนวันนั้นก็ขึ้นแต่ขึ้นเป็นทีม
ไม่ได้ไปค่ะเซตหนึ่งไม่ได้ขึ้น
เอาไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วนี่ความจำอะไรวะ
พี่อ้อมเราเราเราเลิกหลายหลาย
เอาเหรอเหรอเหรอพี่ขอโทษเอาไอ้นี่ขึ้น
ขึ้นนี่
เอาเป็นยังไงล่ะเราน่ะ
โอเคสนุก เดี๋ยวนะครั้งนี้แล้วมีใครขึ้น
พี่มีพี่ทามีพี่ทา
ทาแล้วก็
พี่นิโคมีพี่นิโค
นี่ พี่นิโคอ่า
พี่เอกกี้พี่เอกกี้
แต่ครั้งที่แล้วไม่มี
ไม่มี
ไม่มีพี่เจ
ไม่มีเจ
ใช่
ไม่มีพี่ของรอบนี้
และครั้งที่แล้วไม่มีน้องหญิงด้วย
ไม่มี
วันนี้
อ้าว
พอเราวันนั้นเขามีตัวตายตัวแทนเป็นเป็นพี่เอกกี้วันนี้ขึ้นเองเลย
วันนี้ขึ้นเองคราวที่แล้วอยู่เชียงรายวิ่งมาไม่ทัน
โอ้
ตั้งใจว่าจะวิ่งมากรุงเทพ
อ่ะอันพี่ว่าเหนื่อย พี่ว่าเหนื่อย อันนั้นก็เหนื่อยอ่ะนัทและแอนวันนี้แอนก็มาในฐานะแอนทิติมาด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เบลบอกเมื่อกี้ล็อกคิวล็อกดาวน์ล็อกคิวล็อกดาวน์แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เล่นเราอยากเจอกับทุกคนทั้งศิลปินด้วยกันแล้วก็แฟนเพลงด้วยค่ะ
ส่วนคนที่ไม่ค่อยได้ขึ้นกับใครเขาเลยคือนาตาลีกับน้องพันธุ์
ใช่
นาตาลีอยู่นี่
แล้วนาตาลี
ลานา
ลานาด้วย
ค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะโมอิของเขาอะค่ะอ่ะไหนไหนน้องใช้เสียงใช้เสียงใช้เสียงแรกสิคะร้องร้องเลย
โมอีปาลีปาลีปารัตตะ
เฮ้ย
เหมือนเดิมมาก
มาจากเทปเลยอะจริง ๆเขากดอยู่เขากดอันนี้พูดอยู่เว้ย
อันนี้คาถาของเขา
อ่ะนะคะ เป็นไงบ้างได้มาเจอพี่ๆอ่ะเล่าให้พี่ๆเขาฟัง
ก็ก็มีความสุขค่ะมีตื่นตื่นตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ว่าก็ก็ happy ดีค่ะดีที่ดีดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆทุกคนค่ะ ได้กลับมาที่แกรมมี่แล้วก็จะได้เจอแฟนๆทุกคน
เชื่อไหมคะว่าตอนที่ตอนปีสี่ห้าเขาพูดไม่เก่งเท่านี้นะ
ใช่ไม่พูดเลย
เขาไม่พูดเลย เขาก็จะมีแบบโมอีโมอีอยู่อย่างนั้นแล้วเขาก็จะไม่พูด เขาจะพูดเฉพาะตอนอยู่ในเพลงใช่ไหม
ใช่
หลังเวทีเขาไม่พูด
ไม่ค่อยพูด
วันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เขาพูดเก่ง เขา entertain แน่นอนนะคะ นะคะอ่ะแล้วคนอื่นๆนะคะ นาแล้วก็พันธ์ค่ะ เป็นไงคะสาวเชียงใหม่
สาวเจียงใหม่กับเจ้าก็ไม่ว่าไงเจ้าก็ก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีเอ่อมากๆเลยที่ได้มาเจอกับพี่ๆเอ่อทุกๆคนแล้วก็จะได้เจอกับผู้ชมทางบ้านด้วย แล้วก็ได้เจอพี่ๆสื่อทุกคนด้วยก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้ได้โอกาสในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องพันธุ์ล่ะคะ
ค่ะสำหรับพันเนี่ยก็จะรุ่นๆเดียวกับนานาคือไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสได้มาขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็รวมถึงมาเจอกับพี่ๆที่เราแบบรู้จักเพลงของเขาร้องได้หมดทุกเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เอ่อแฟนๆของพี่ๆทุกคนรวมถึงพันเองด้วยอยากให้มาสนุกสนานกันในครั้งนั้น
นะอ้อมว่าเนี่ยมันเป็นบรรยากาศแบบเนี้ยถ้าถ้าถามกลับไปอ่ะอ้อมว่าที่เรามาเจอกันน่ะสำหรับสื่อมวลชนที่มาก็ล็อกดาวน์กันหลายหลายรอบแล้วใช่ไหมคะเรา
ครับ
เราเราห่างคอนเสิร์ตกันไปนานยังคะกี่ปีแล้วคะ
สี่ปี
สองสามปีได้แล้วนะตั้งแต่ปี สองสิบ ที่เรามีคิวกันแล้วเราก็ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์แล้วก็เลื่อนแล้วก็เลื่อนแล้วก็เลื่อนเลื่อนจนคิดว่าอาจจะไม่ได้อยู่เล่นแล้วอะนะคะ
บางทียังครั้งนี้ยังคิดว่าเป็นความฝันเลยนะครับ
นี่
จริงหรือเปล่า
เอาจริง ๆ ถามว่าลุ้นไหมว่าถึงวันงานน่ะจะล็อกอีกรอบไหมว่าเฮ้ยกลัวขอให้ไม่ล็อกนะคะ แล้วอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปดูด้วยกันไหนๆก็แบบวันนี้มากันแล้วอ่ะอยากให้วันจริงไปดูด้วยได้ไหมคะ เชิญชวนทุกคนให้ไปดูกัน เพราะว่าเราว่าต่างคนต่างอยากเจอกันคิดถึงกันนะ
บรรยากาศ
หลายๆคนก็อาจจะมีบัตรไว้แล้วนะคะเพราะว่าบัตรไปค่อนข้างเร็วมากการตอบรับดีมากก็อยากจะให้แบบทุกคนเตรียมทั้งร่างกายทั้งจิตใจนะคะ
อืม
ให้แบบแข็งแรงเต็มที่
พร้อม
เพื่อที่พร้อมให้ได้มาเจอกับพวกเรานะคะ ก็มีทั้งทั้งหลายๆคนที่ยังไม่เคยได้ขึ้นแบบครั้งแรกนี่มาครั้งที่สองบางคนก็สองครั้งแล้ว แล้วก็เชื่อว่าเพลงที่เตรียมมาเนี่ยสนุกแน่นอนมีทั้งสนุกทั้งซึ้งทั้งแบบเพลงแบบครบครันอะหลายหลาย feel หลายสไตล์
ถูกต้องแล้วให้เราซ้อมก่อนน้องไอซ์ลองซ้อมเพลงแดนซ์สิครับ
จะจะดาดาจะจะจะดาดา
เห็นไหม
สุดอะ
มันต้องมีท่า
เต้นได้ทุกท่า
เต้นได้ไหมคะ โตทันไหมคะเราน่ะ เราโตทันไหมคะ
รู้อายุเลย
แล้วเราก็เชื่อว่าแบบเอ่อสิ่งที่เราแบบกำลังตื่นเต้นอยู่ผมเชื่อว่าคนดูก็ง้างมาสามรอบแล้วนะครับ ที่บอกว่าอยากจะดู Cassette Festival นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอ่อถ้าเกิดว่าใครมาดูคอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงครับ ดูนะครับ A-Time Showbiz เนี่ยที่ผ่านมาเขาจัดยังไงอ่า
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
ต้อง
พี่ไอพี่ไอฝากหน่อยค่ะวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
พี่ไอซ์เป็นคนฝากเลยครับ
พี่ไอซ์
ฝากครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ มาสนุกกันแล้วก็มาทบทวนความทรงจำดีๆ ร่วมกันนี่เอาแค่เพลงฮิตของศิลปินที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ สาม ชั่วโมงยังเอาไม่อยู่
ครับผมเตรียมเตรียมมาสักห้า
ใช่ เตรียมมาสักห้าเพราะฉะนั้นเตรียมที่สำคัญเตรียมเอ่อไขข้อของตัวเองให้ดีด้วย
ครับผม
ใส่รองเท้าผ้าใบ
ใช่
วันนี้มีใครนะ
มีพี่เจ มีทาทา มีตาวินต้า มีทีเคค่ะ
ครับ
กระดูกกระเดี่ยวดีทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ